ราคาตก3ล้าน5ซ่อมโคตรแพง ขายโคตรยาก ใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่าใครที่กำลังจะซื้อเนี่ยให้คิดดูดีท่านผู้ชม นั่นก็คือรถ benz E-Class โฉม W212 Facelift e300 bluetec hybrid ผลิตในปี 2013 ถึงปี 2016 มีทั้ง e300 bluetec hybrid อวกาศ และ e300 bluetec hybrid AMG Dynamic ถ้าเป็นตัวอวกาศออกให้ป้ายแดงนี่ประมาณสัก 4 ล้าน ถ้าเป็นตัว AMG นี่ประมาณ4ล้าน2ตัว AMG มันจะแพงกว่า AMG มันจะมีหลังคาแก้ว นั่นก็คือออปชันที่แยกกันอย่างชัดๆหลังคาแก้วกับไม่มีหลังคาแก้ว ตอนนี้ในปี 68 ในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาที่ผ่านมาเนี่ย ผมวินคาได้ไปศึกษาไปสำรวจตลาด แล้วก็ดูรถรุ่นนี้มาประมาณ 5 ปีแล้วเนี่ย ราคามันตกลงเยอะมากท่านผู้ชม ตอนนี้นะ 400,000 ก็มี 450,000 500,000 600,000 650,000 โอ้โห ท่านผู้ชม จาก4ล้าน2อ่ะ มันหายไป3ล้าน5 3ล้าน6แล้วอ่ะ ราคาตกมาก เพราะอะไรทำไมราคาตกมาก เพราะว่าบางคันนะ อันนี้บางคันไม่ใช่ทุกคันนะครับ จะได้ไม่จะโจมตี เพราะรถมันมีทั้งข้อดีและข้อจำกัดหรือว่าข้อต้องระวัง หลายๆคันที่มีปัญหาเนี่ย มันมีปัญหาในส่วนของ อินเวอร์เตอร์ คอมแอร์ เกียร์ แบตเตอรี่ไฮบริดหรือว่าแบตเตอรี่ high voltage เนี่ย ราคามันสูง ค่าซ่อมที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ บางคันก็เจอ 300,000 บางคันก็เจอ 400,000 บางคันก็เจอ 500,000 ส่วนใหญ่เนี่ยเจอหลักแสนขึ้นหมดนะ มันก็เลยทำให้ตลาด ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เขาไม่อยากจะรับซื้อเข้า เพราะว่าซื้อมาแล้วมันก็ซ่อมหนัก ซ่อมแพง ซ่อมนานกว่าจะขายได้ และเวลาซื้อมาแล้ว ซ่อมมาแล้วก็ขายยาก ขายก็ได้ราคาต่ำ คนก็อยากซื้อ คนไม่เล่น นี่แหละครับคือปัญหาที่วินคานั้นอยากจะมาบอกเล่าให้ฟังว่าถ้าวันนี้คุณจะซื้อรถเบนซ์ให้ศึกษาให้ดีๆ โดยเฉพาะ e300 bluetec hybrid นะที่ผลิตในช่วงปี 2013 ถึงปี 2016 W212 โฉมเฟซลิฟต์หรือว่าโฉมไฟรวม และถ้าหากว่าซื้อมาแล้วจะทำยังไงก็แนะนำให้รีบศึกษาหาความรู้รีบหาอู่ที่เขาเก่งที่เขาเชี่ยวชาญเผื่อมีปัญหาจะได้แก้ทันท่วงที ด้วยความปรารถนาดีจากวินคา วินคาผู้นำต่อต้านรถย้อมแมว